โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของเด็กๆนะครับ คุณครูและผู้ร่วมงานใกล้ชิดเด็กก็มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขามากทีเดียว นอกจากจะถ่ายทอดความรู้ตามบทเรียน ยังมีบทบาทในการสอนวิชาชีวิตด้วยครับ สังคมที่ทวีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จำนวนเยาวชนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็เพิ่มมากขึ้น คนเป็นครูซึ่งโดยวิชาชีพน่าจะมีความห่วงใยเด็กๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็คงอยากช่วยเหลือดูแลนักเรียน แต่อาจจะติดอุปสรรคว่ายังไม่มีความรู้และทักษะเพียงพอ วันนี้ ผมจะช่วยเติมความรู้ให้คุณครูและผู้ใหญ่ที่ทำงานใกล้ชิดกับเด็ก มั่นใจว่าเราสามารถช่วยพวกเขาได้ครับ จากประสบการณ์การทำงานของผมในโรงเรียนนะครับ ก็พบว่า ในโรงเรียนเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในการป้องกันช่วยเหลือและฟื้นฟูระยะยาวนะครับ เราพบเลยว่า เด็กจำนวนหนึ่งทีเดียวที่มีอาการของโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นในโรงเรียน และคุณครูสามารถที่จะ ช่วยเหลือและก็ป้องกันได้นะครับ การฟื้นฟูระยะยาวเนี่ยจำเป็นต้องการความร่วมมือความเข้าใจของคุณครูในโรงเรียนนะครับ จึงจะสามารถทำงานร่วมกับหมอในโรงเรียนได้ครับ การทำงานในโรงเรียนนะครับ เริ่มต้นจากการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ นั่นก็คือคุณครูผู้บริหารโรงเรียนและระบบของโรงเรียนเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆนะครับ ในการที่เขาสามารถจะเปิดเผยตัวเอง เรียนรู้อยู่ร่วมกับเพื่อน และอยู่ร่วมกับครูในโรงเรียนได้ โดยมีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะแสดงออกได้ กล้าพูดกล้าแสดงออก สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ โดยที่มีคุณครูและระบบของโรงเรียนเนี่ยคอยประคับประคองส่งเสริมให้เขาพัฒนาขึ้น ไม่เกิดความหวาดกลัวกังวลใจในการมาโรงเรียนนะครับ พื้นที่ที่ปลอดภัยของโรงเรียนนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการที่เด็กอยู่ร่วมกันโดยมีความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสัมพันธ์กับครูที่ดีด้วยนะครับ การป้องกันปัญหาการกลั่นแกล้ง รังแกหรือบูลลี่กันทั้งจากตัวนักเรียนด้วยกันเอง หรือจากครูต่อนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง บรรยากาศของการเรียนที่ปลอดภัย เด็กก็จะมีความสุขในการเรียนนะครับ ไม่เกิดการกลั่นแกล้งรังแก ซึ่งจะเป็นสาเหตุสำคัญของความเครียด หรืออารมณ์ซึมเศร้าในเด็กบางคนได้ครับ เด็กที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตบางคนเนี่ยก็จะแสดงออกถึงปัญหาของเขาออกมาเป็นพฤติกรรมกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นนะครับ คุณครูและระบบของโรงเรียนเนี่ยควรจะหาทางช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขเพื่อนของนักเรียนบางคนนะครับที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกลั่นแกล้งคนอื่นนะครับให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมให้เขามีความสัมพันธ์ร่วมกับคนอื่นในทางที่ดีนะครับก็จะทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ในห้องเรียนและอยู่ในโรงเรียนครับเด็กนักเรียนถ้าได้รับการฝึกในเรื่องของทักษะในการจัดการกับอารมณ์ จัดการกับปัญหาหรือทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ดีนะครับก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับไม่เกิดการกลั่นแกล้งรังแกกันนะครับ ในเด็กที่ มีปัญหาเล็กน้อย มีระบบที่สามารถจะค้นหาได้โดยเร็วนะครับเช่นให้ความรู้กับนักเรียนก่อนและมีการประเมินคัดกรองเป็นช่วงๆนะครับเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพจิตหรือมีโรคซึมเศร้ามากน้อยแค่ไหน ใครที่มีอาการมากขึ้นก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือในโรงเรียนนะครับมีการจัดครูที่ช่วยเหลือเด็กเป็นรายบุคคลและสามารถที่จะส่งต่อเด็กที่มีปัญหามากๆเข้ามาพบกับจิตแพทย์หรือมาพบในโรงพยาบาลเพื่อรับการประเมินและช่วยเหลือ หมอและพยาบาลนักจิตวิทยาที่ดูแลจะทำงานร่วมกับครูในโรงเรียนนะครับในการติดตามช่วยเหลือและก็ฟื้นฟูในโรงเรียนต่อเนื่อง การทำงานร่วมกันอย่างนี้ในโรงเรียนนะครับต้องการระบบที่มี ออกมาอย่างชัดเจนและต่อเนื่องทำได้มีความร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับนอกจากโรงเรียนแพทย์แล้วก็ยังมีผู้ปกครองที่มาร่วมด้วย อย่างนี้ก็จะเป็นระบบที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองนะครับทั้งในการเสริมสร้างป้องกันคัดกรองค้นหาช่วยเหลือเบื้องต้นและส่งต่อมารับการรักษาและฟื้นฟูให้เสร็จภายในโรงเรียนนั้นครับโรงเรียนใดที่สนใจในการสร้างระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนในโรงเรียนนะครับ สามารถที่จะค้นหาข้อมูลหรือคำปรึกษาได้นะครับโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ออกแบบระบบในการช่วยเหลือนักเรียนนะครับเรียกว่า School Health Hero ครับระบบนี้จะเป็นระบบที่เป็นออนไลน์นะครับใช้แอปพลิเคชัน ให้โรงเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลความรู้ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ได้ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ และยังมีระบบที่คุณครูสามารถที่จะให้คำปรึกษาหารือนะครับกับ ผู้ที่มีความรู้และความชำนาญในแอปพลิเคชันนี้นะครับ สรุปแล้ว School Health Hero เนี่ยก็จะมีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน อีกด้านหนึ่งคือเป็นระบบให้คำปรึกษาแบบออนไลน์นะครับ ระบบนี้กำลังขึ้นรูปอยู่นะครับ อยากจะให้คุณครูที่สนใจเนี่ยติดตามหาข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมและลองเข้าไปใช้ดูนะครับ ระบบนี้ยังส่งเสริมให้มีคุณครูที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติม หรือมาเป็นอาสาสมัครในการช่วยตอบคำถามให้คำปรึกษากับโรงเรียนอื่นนะครับ ที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ระบบนี้จะช่วยเสริมสร้างทั้งเรื่องขององค์ความรู้และทักษะในครู และยังช่วยทำให้ครูไปสามารถเพิ่มทักษะชีวิต ในนักเรียน เสริมทักษะในการจัดการกับอารมณ์นะครับ หรือทักษะในการจัดการกับปัญหาในชีวิตหรือ resilience ได้ครับ ในโรงเรียนเมื่อมีระบบในการดูแลแล้ว บางโรงเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตในสถานศึกษาได้ โดยมีคุณครูที่ได้รับการฝึกอบรมมาด้านสุขภาพจิตโดยตรงนะครับ ให้คำปรึกษากับนักเรียนหรือให้คำปรึกษากับพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือคุณครูด้วยกันเองในสถานศึกษา และอาจจะขออาสาสมัคร หรือคนที่มีความรู้จากกรมสุขภาพจิตเข้ามาช่วยในศูนย์ให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตนี้ได้ครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับ นักเรียนหลายคนนะครับที่เรียนจบไปแล้วบ้างนะครับทำงานแล้วบ้างนะครับ ก็พบว่า คนที่มีความสำคัญของเขา ตอนที่เขาเรียนอยู่เนี่ย ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตได้ หรือแก้ไขปัญหาชีวิต หรือผ่านพ้นภาวะซึมเศร้า ได้เนี่ยเป็นคุณครูครับ เพราะฉะนั้นคุณครูที่ใกล้ชิดกับนักเรียนเนี่ยจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการช่วยเหลือ ให้เขาผ่านภาวะซึมเศร้าไปได้ นอกจากนี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้นะครับ เริ่มตั้งแต่การป้องกันตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือการเสริมสร้างทักษะชีวิตทำให้มีภูมิคุ้มกัน ทางสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพจิตดีแข็งแรงก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ป้องกันแล้วก็สามารถที่จะคัดกรองค้นหาได้ว่าเด็กคนใดมีความเสี่ยง หรือมีอาการของโรคระยะเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน ถ้าช่วยเหลือ ได้ไม่เต็มที่ก็สามารถที่จะส่งต่อมาพบกับจิตแพทย์ที่จะช่วยในการดูแลรักษาร่วมกัน และช่วยติดตามฟื้นฟูแก้ไขในโรงเรียนต่อไปครับ คุณครูหลายคนนะครับ มีวิธีที่จะค้นหาเด็กที่มีอาการของโรคซึมเศร้าได้เร็วนะครับ คุณครูมีวิธีการสังเกตอาการว่าใครป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับก็พบว่าเด็กที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย จะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนและก็รวดเร็วนะครับเริ่มตั้งแต่มีการเรียนที่ตกลงนักเรียนเบื่อหน่ายต่อการเรียนไม่สนใจในการเรียน มีปัญหากับเพื่อน อาจจะหงุดหงิดอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเกเรกับเพื่อนๆนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้นะครับที่คุณครูจะสังเกตได้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ชวนให้นักเรียนเนี่ยมาคุย เด็กนักเรียนที่ไว้ใจครูรู้สึกปลอดภัยนะครับก็จะเปิดเผยอาการกับคุณครูได้ บางคนคุณครูก็ช่วยให้นักเรียนทำแบบประเมินภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่นนะครับ เมื่อพบว่ามีคะแนนสูงมีความเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าก็จะให้ความรู้เรื่องโรคซึมเศร้าและแนะนำเบื้องต้นและชักชวนให้นักเรียนที่มีอาการเยอะๆเนี่ยมาพบกับจิตแพทย์ได้ วิธีที่คุณครูคุยกับเด็กนะครับก็คือชักชวนให้เด็กเกิดความรู้สึกไว้วางใจปลอดภัยที่จะคุยเพื่อเปิดเผยเรื่องอาการต่างๆนะครับ จากอาการเหล่านี้เนี่ยคุณครูก็จะชวนให้นักเรียนเนี่ยทบทวนได้ว่ามันเกิดปัญหาต่อการเรียนหรือการปรับตัวในชีวิตนะครับเพื่อจูงใจให้นักเรียนเห็นว่า อาการต่างๆเหล่านี้มีผลต่อเขามากและให้ความรู้เขาว่า โรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้และโรคนี้สามารถรักษาหายได้ รักษาได้ที่ไหนรักษาอย่างไร ตอนนี้คุณครูอาจจะช่วยเบื้องต้นไปก่อนนะครับถ้าไม่ดีขึ้นคุณครูอาจจะขอส่งต่อให้กับจิตแพทย์ที่ช่วยประเมินหรือช่วยเหลือระยะยาวได้นะครับ เด็กเมื่อเข้าใจเรื่องของโรคแล้วเนี่ยก็จะเกิด ความรู้สึกดีแล้วก็มีแรงจูงใจที่จะมาพบกับจิตแพทย์ไม่กลัวรู้สึกมีความหวังในการรักษาเมื่อเขารู้สึกว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคจิตไม่ใช่โรคประสาทรักษาหายได้หายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับก็จะทำให้เด็กร่วมมือในการมาพบแพทย์ได้ครับ ปัจจุบันนี้เรามีกฎหมายที่อนุญาตให้ผู้เยาว์เนี่ยมาพบแพทย์เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ปกครองนะครับถ้าเขามีอาการซึ่งรบกวนการดำเนินชีวิตนะครับหรือถ้าอาการมากๆจนกระทั่งถึงเบื่อชีวิตหรือคิดอยากตายเนี่ยเขาก็สามารถจะเข้าถึงการรักษาได้นะครับโดยที่ยังไม่จำเป็นต้องบอกพ่อแม่ในเบื้องต้นนะครับ เด็กจะได้รับสิทธิในการเข้ารับบริการทางจิตเวชได้โดยมีกฎหมายรองรับนะครับ บางคน อาจจะกลัวว่ารักษาแล้วพ่อแม่ไม่อนุญาตอาจจะเกิดปัญหาปัจจุบันนี้ ไม่เกิดปัญหานี้แล้วครับ หมอสามารถรักษาได้คุณครูสามารถจะพานักเรียนไปได้หรือนักเรียนสามารถเข้าถึงการรักษาได้ด้วยตัวเองครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับเราก็จะพยายาม ให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยมามีส่วนร่วมในระยะต่อมาครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามพ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังมีบทบาทสำคัญจะต้องมีส่วนร่วมในการรักษานะครับถ้านักเรียนขอร้องไม่ให้บอกพ่อแม่นะครับเราก็เจอบ่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ เด็กเนี่ยจะมีความกังวลนะครับกลัวว่าพ่อแม่อาจจะมีความกังวลหรืออาจจะไม่พอใจนะครับที่เขาเป็นแบบนี้นะ ในกรณีอย่างนี้นะครับ คุณครูอาจจะ ให้กำลังใจเขาได้ว่า ในระยะแรกเนี่ย คุณครูอาจจะช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนหรืออาจจะขอให้ไปพบกับแพทย์ แต่ว่าในระยะยาวอาจจะต้องแจ้งให้พ่อแม่ทราบ ในกรณีที่อาการเป็นมากขึ้น หรือมีความเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองนะครับอย่างนี้ก็คงต้องขออนุญาตนักเรียนในการที่จะแจ้งให้พ่อแม่ทราบอย่างรวดเร็วครับการที่นักเรียนขอร้องไม่ให้บอกพ่อแม่เนี่ยบางครั้งคุณครูหรือหมอเนี่ยก็อาจจะลองคุยกับเขาดูก็ได้นะครับว่าเขามีความกังวลอย่างไรบ้าง บางครั้งความกังวลนั้นเป็นความกังวลที่มาจากอาการของโรคซึมเศร้าเองนะครับ แต่เมื่อความกังวลนั้นมันลดลง จากการรักษาที่ดีขึ้นเนี่ยเด็กก็อาจจะขอให้บอกพ่อแม่ได้ การที่จะบอกพ่อแม่เนี่ยควรจะได้รับการอนุญาตจากเด็กก่อนนะครับไม่ควรจะบอกพ่อแม่โดยพลการ นะครับควรจะแจ้งให้เด็กทราบก่อนว่าเราจะแจ้งพ่อแม่อย่างไร โดยทั่วๆไปนะครับหมอก็จะอธิบายง่ายๆว่าจะคุยกับพ่อแม่เพื่อให้พ่อแม่เนี่ยเกิดความเข้าใจ ไม่เกิดปัญหาแบบที่นักเรียนเนี่ยเกิดความวิตกกังวลนะครับส่วนใหญ่เด็กพอเข้าใจแบบนั้นก็มักจะอนุญาตให้ครูหรือว่าหมอเนี่ยแจ้งกับพ่อแม่ได้ครับ และถ้าครูรู้ว่าพ่อแม่เป็นสาเหตุของปัญหา จะช่วยเด็กได้อย่างไรอย่างแรกเลยนะครับคุณครูอาจจะต้องใกล้ชิดกับเด็ก หรือ ช่วยเป็นพ่อแม่ทดแทนให้กับเด็กชั่วคราวไปก่อนนะครับเพราะเด็กอาจจะขาดความหวังขาดที่พึ่งจากครอบครัวในช่วงแรกๆก็ได้นะครับเขาก็ต้องการคนที่เข้าใจคุณครูจะช่วยตรงนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คงทำงานกับเด็กนะครับเพื่อให้ครูได้ข้อมูลจากครอบครัวมากขึ้นอาจจะขออนุญาตคุยกับพ่อแม่ เพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมจากครอบครัวก็ได้นะครับ แต่อย่าไปโทษพ่อแม่นะครับเพราะว่าพ่อแม่อาจจะไม่ได้คิดว่าเขาเป็นสาเหตุของปัญหาการที่เราไปกล่าวโทษพ่อแม่ก็อาจจะทำให้พ่อแม่ไม่ร่วมมือในการช่วยเหลือต่อไปก็ได้นะครับ แต่เมื่อเราเข้าใจสาเหตุของปัญหาอย่างจริงจังแล้วนะครับเราก็อาจจะมาขอความร่วมมือของครอบครัวนะครับที่จะทำงานร่วมกับแพทย์ ถ้าครู ร่วมกับแพทย์ทำงานกับครอบครัวได้ทั้งสามด้านเนี่ยนะครับก็พบว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเข้าใจและก็ร่วมมือในการช่วยเหลือปัญหามากขึ้นบางครั้งก็ไปถึงจุดที่เขายอมรับปัญหาภายในครอบครัวมากขึ้นเกิดความรู้สึกที่ดีแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาเด็กนะครับ ถ้าเราเอาปัญหาของเด็กเป็นตัวตั้งนะครับอยากจะช่วยเหลือเด็กให้ดีขึ้นเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนล่ะครับอยากจะช่วยให้ลูกหลานของเขาเนี่ยดีขึ้นแน่นอนครับ เมื่อคุณครูรู้ว่านักเรียนบางคนเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ คุณครูควรสื่อสารกับเพื่อนนักเรียนในห้องอย่างไรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะว่าบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยต้องการ ความช่วยเหลือความเข้าใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ คุณครูควรจะให้ความรู้เรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยกับนักเรียนในห้องเรียนก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าและวิธีการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า โดยที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงถึงใครนะครับต่อจากนั้นเนี่ยคุณครูก็อาจจะแนะนำวิธีการว่าถ้าเราอยู่ร่วมกับเพื่อน ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเช่น การสื่อสารทางบวก การเข้าใจเพื่อนการช่วยเหลือกัน การช่วยเหลือทางด้านการเรียน เรื่องสังคมการอยู่ร่วมกันการเล่นกิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกันนะครับเมื่อเพื่อนๆมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าอย่างชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็มีทัศนคติที่ดีก็จะมีวิธีการที่จะอยู่ร่วมกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างดีด้วยนะครับก็จะทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ยอมรับและก็ไม่ได้เป็นโรคจิตเวชอะไรที่น่ากลัวหรือเป็นตราบาปต่อไปในอนาคตครับ มีเด็กที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนนะครับที่มาเล่าให้ฟังว่าเขามีความคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะครับ เนื่องจากสะเทือนใจจากคำพูดของครูบางอย่างนะครับไม่น่าเกิดมาเลย ทำไมพ่อแม่ไม่ดูแลสั่งสอนให้ดี การตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงนี้จะทำให้เด็กเกิดความรู้สึกผิดไร้ค่า เป็นภาระให้ผู้อื่นนะครับแล้วก็เกิดความรู้สึกเศร้ามากๆดิ่งลงไปจนกระทั่งคิดอยากตายได้นะครับดังนั้นคุณครูควรจะระมัดระวังในคำพูดของคุณครูนะครับว่าอาจจะทำให้เด็กเกิดอาการซึมเศร้ารุนแรงมากขึ้นจนคิดอยากตายได้นะครับ คุณครูที่รู้จักโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นแล้วนะครับ สามารถวินิจฉัยช่วยในการรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับบางคนก็สงสัยว่าแล้วนักเรียนเหล่านี้เนี่ยควรจะได้รับการรักษาโดยจิตแพทย์ที่ใดถ้าระบบการดูแลช่วยเหลือของโรงเรียนเนี่ย ได้วางแผนไว้อย่างรอบคอบนะครับก็จะมีการวางแผนไว้ว่า เมื่อพบว่าเด็กป่วยเนี่ย จะเข้ารับ การบริการทางจิตเวชได้ที่ใดครับ ครูและโรงเรียนมีความสำคัญต่อการดูแลเด็กในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตมากเลยนะครับ ซึ่งวิธีการช่วยเหลือยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะเรียนรู้หัวข้อสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยกันอย่างต่อเนื่องใน part สอง ที่จะเจาะไปถึงการดูแลสุขภาพจิตของครู บทบาทของเพื่อน และการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับโรงเรียนครับ